สวัสดีค่ะวันนี้ Pippin อยู่ที่ ละโรงแรมลาซาแอทินี
พาซาแอทินี่ค่ะ
พาซาแอทินี
เพื่อนๆอยากดูห้องกันไหมคะ
อืมดูห้องกันไม่อยาก
แต่ว่าห้อง Pippin ตอนนี้มันรกแล้วนะคะ
แต่ว่าห้องหนูมันรกแล้วอ่ะ แม่คะทำแล้ว
ห้องมันรกแล้วอะค่ะ
เรามารีวิวชุดดาบพิฆาตอสูรกันกัน
ได้ค่ะ
เรามาทำยูทูบเบอร์เปล่าคะ
น้อง Pippin เขาอยากรีวิวชุดเนซึโกะค่ะ อันนี้เป็นชุดอะไรคะ
เป็นเสื้อคลุม
เขาใส่ยังไงอะคะลูก ใส่ให้ดูสิคะ
ใส่ ใส่แขนก่อนเลย
อ่า อันดับแรกใช่ไหมคะ
ตั้งแต่แรกต้องใส่แขนก่อนเลย
ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็
เดี๋ยวก่อนนะ Pippin เอามาครบไหมลูก ไม้ไม้ไผ่เอามาหรือเปล่าคะ
ไม่เอา
ไม่ได้เอามาเหรอคะ
กวางหาย
โอเคค่ะ อืม
กวางขี้มี
ต้องให้ป๊าป๊าไปช่วยหนูผูกไหมคะ
ป๊าป๊า นี่นะคะเข็มค่ะ
อ่า เข็มขัดใส่ยังไงคะ
ใส่เสร็จต้องมีหนังยางด้วย ค่ะ นี่
อ่าป๊าป๊าไปผูกให้ Pippin หน่อยข้างหลัง
นี่ดูดิ
อ่า
นี่นะคะ
Pippin ไปเจาะหูมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูคลิปเจาะหูของ Pippin ค่ะ เจ็บไหมคะ บอกบอกพี่ๆจีเจ็บปะ
เจ็บ
เจ็บเยอะไหมคะ
เจ็บเยอะ
ทำไมมันมันหลวมอ่ะ ต้องทำไง
เอาหนังยางมามัด
อ๋อ
ต่อไปเป็นอะไรคะ
เสื้อดำ
เสื้อดำ
เสื้อคลุมของนี้ก็เป็น ตัวดำๆหน่อยนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ
ไหนคะ
อืม นี่ค่ะ
ครบยังคะอุปกรณ์
ครบแล้วค่ะ
ขาดไม้ไผ่กับปลอกขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ไปไปยืนใกล้ๆหน่อยค่ะให้พี่ๆดูหน่อยได้ไหมคะ
หมุนตัว เออไม่เหมือน
อ่าพูดเร็วเพื่อน
เพื่อนๆคะอยากจะดูชุดแบบที่ไม่ใช่เสื้อคลุมแบบนี้หรือเปล่าแบบที่เป็นเสื้อ
ๆอยู่ไหนอะคะลูก
อ๋อ เดี๋ยวไปเอามาดูก่อนนะ
อยู่ในนี้เหรอคะ ใช่ไหมคะลูก
ไม่ใช่จริงๆอ๋อ
อ่า อันนี้ของอะไรคะพี่พี่ไปซื้อที่ไหนมาคะ
ของอยู่ในห้อง
ยูนิโคค่ะ
ซื้อมาตั้งนานแล้ว เพื่อนๆอยากดูแบบที่ใส่ชุดไหมคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจะเป็นอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
เป็นรูปอะไรคะ
เป็นรูปเนสโกะค่ะ